สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับทางช่องคนเกษตรจชตนะครับวันนี้ ก็พาท่านผู้ชมมาชมทุเรียนพื้นเมืองนะครับหรือว่าทุเรียนบ้านนะครับซึ่ง ตอนนี้กระแสเรื่องราวของเมล็ดพันธุ์ทุเรียนนะครับ ที่เป็นที่นิยม นั่นก็คือเมล็ดทุเรียนพื้นเมืองนะครับ เอาไปทำเป็นต้นตอเพื่อที่จะเสียบยอด เป็นทุเรียนพันธุ์ดีต่อไปนะครับ หรือว่า นำไปเสริมรากนะครับหรือว่านำไปปลูก ที่แปลงแล้วค่อยเสียบข้างนะครับ ข้อดีครับท่านดูทุเรียนนะครับนี่เป็นทุเรียน พื้นเมือง3ต้นด้วยกันนะครับนี่ 1 2 3นะครับ ท่านดูอายุครับดูต้นครับอายุ100 กว่าปีนะครับ นี่คือเหตุผลที่เขานิยม เมล็ดทุเรียนพื้นเมืองนะครับ แล้วท่านดูสภาพแวดล้อมที่ขึ้นนะครับ นี่นะครับก็ขึ้นได้ครับ ไม่ว่า พื้นที่ จะ เป็นแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้น ท่านที่สนใจนะครับ หรือว่าตัดสินใจ ที่จะนำเมล็ดทุเรียนไปปลูกลงแปลงก่อนแล้วก็ค่อย เสียบยอด หรือว่าเสียบข้างทีหลังนะครับถือว่า ท่านตัดสินใจถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็ สำหรับเมล็ดพื้นเมืองที่ ท่านเชื่อถือได้ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมล็ดพื้นเมืองของทางใต้นะครับ ซึ่งท่านที่สนใจนะครับอยากจะได้ เมล็ดทุเรียนพื้นเมืองแท้ๆนะครับก็ พูดคุยสอบถามผมได้นะครับท่านดู ต้นนะครับดูเดี๋ยวผมจะซูมให้ โอ้ดูลูกมันครับ สูงลิ่วเลยนะครับนน นะครับแล้วก็มาทางนี้นะครับอีกต้นนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ผมไม่ยังซูมอยู่อีกนะครับ นะครับ นู่นลูกมันเห็นไหม คือมันสูงมากนะครับแล้วก็ เป็นผลที่หลายคนนะครับ นิยมเอา เมล็ดพื้นเมืองนะครับ ไปปลูกนะครับเดี๋ยวถอยหลังหน่อยนึงนะครับ นี่นะครับ แป๊บนึงนะครับ ซึ่งต้นทุเรียนพื้นเมืองแท้ๆนะครับปัจจุบันนี้ เหลือน้อยนะครับท่านผู้ชมครับเหลือน้อย เพราะว่าเมื่อ ประมาณสัก20 ปีที่ผ่านมานะครับก็ มี ทีมที่เขาหาต้นไม้ ต้นพันธุ์ทุเรียนนะครับโบราณหรือว่าทุเรียนพื้นเมือง นำไปแปรรูปนะครับซึ่งก็ หลายจังหวัดก็ถือว่าเมล็ด หรือว่าต้นทุเรียนพื้นเมืองพันธุ์ดีๆนะครับเนื้อดีๆก็ หายไปกับ กลุ่มนี้หมดนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายแล้วก็มายุคนี้สมัยนี้นะครับ ทุเรียนนะครับก็เป็นที่นิยม แล้วก็ นี่นะครับแล้วก็ต้นที่ จะนำมาเป็นต้นตอนะครับเพื่อจะให้อายุเขายืนนะครับแล้วก็ ให้เขาได้ อย่างลึก ลงดิน แทนต้นพันธุ์ดีนะครับแทนที่ว่าสมมติเราจะปลูกพื้นเมืองขอไปครับสมมติเราจะปลูกพันธุ์หมอนทอง เราเอาเมล็ดหมอนทองมาปลูกนะครับอายุไม่ยืนยาวนะครับ อายุไม่ยืนยาวเหมือนกับทุเรียนพื้นเมืองนะครับ พอเราเอาเมล็ดทุเรียนพื้นเมืองปลูกลงแปลงก่อน หลังจากนั้นค่อยเสียบยอดนะครับหรือว่าเอาไปเพาะลงถุง นะครับเพาะลงถุงชำพอเพาะลงถุงชำเสร็จ เราก็ เสียบยอดนะครับ เมื่อเสียบยอดติดค่อยถอนไป ปักชำในถุงชำอีกทีหนึ่ง นะครับแล้วก็เลี้ยงดูอนุบาล จนได้จำหน่ายขายต่อนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ อยากจะได้ ทุเรียน เมล็ด ทุเรียนพื้นเมืองนะครับก็ ที่สวนผมก็พอมีนะครับแต่ว่าไม่มากนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้ไปกว้านซื้อที่อื่นมานะครับอาศัยเมล็ดที่สวนนะครับ ก็คือเอาเนื้อมันมากวนนะครับท่านดูครับต้น <laughs> ริ้วๆเลยครับนู่นเดี๋ยวผมต้องอยู่ไกลมากนะครับไม่นั้นท่านจะไม่เห็นว่า ต้นเขานับร้อยปีจริงๆนะครับต้นนั้นนะครับ แต่ต้นนี้ไม่ใช่นะครับนี่30 กว่าปีนะครับต้นนี้อันนี้เป็นหมอนทองนะครับเป็นทุเรียนหมอนทอง นะครับนี่เป็นทุเรียนหมอนทอง ก็เอามาฝาก FC นะครับที่สนใจ เรื่องราวของ เมล็ดทุเรียนนะครับ ว่า ทำไมเขาถึงนิยมแล้วก็หาได้ที่ไหนนะครับ ทางใต้นี้ก็มียะลาสงขลานะครับนราธิวาส ที่เป็นต้นทุเรียนพื้นเมืองที่พอมีเหลืออยู่นะครับท่านดูครับ เป็นไม้ใหญ่เลยนะครับ ทำไม 20 ปีที่ผ่านมาเขาถึงนิยม นำไปแปรรูปครับดูครับต้นเขาจะสวยนะครับ ขึ้นตรงเลยนู่นนะครับแล้วก็สูงริ้วเลย นู่นนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ท่านที่อยากจะได้เมล็ดทุเรียนนะครับก็ลอง โทรมาที่ผมนะครับไลน์มาดีกว่านะครับไลน์มาถ้าโทรผมไม่ค่อยว่างรับสายนะครับไลน์แล้วก็ฝากข้อความมาได้เลยนะครับ ท่านต้องมา จองไว้ก่อนนะครับ ถ้าไม่จองไว้ก่อนนี้ไม่มีนะครับเพราะว่าผมก็แบ่งๆกันไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นทุเรียนที่เมล็ดทุเรียนที่สวนจริงๆนะครับแล้วก็ในพื้นที่ ของญาติๆนะครับ เพราะว่าไม่ได้นำเมล็ดจากนอกพื้นที่มาจำหน่ายขายต่อนะครับ ไม่เหมือนกันกับบาง บางที่นะครับที่เขาเป็นแหล่งรวบรวม แล้วก็ จำหน่ายขายต่อให้กับท่านที่สนใจนะครับ เวลาเราไปเพาะนะครับ เปอร์เซ็นต์การงอกก็น้อยนะครับ เปอร์เซ็นต์การงอกก็น้อยเนื่องจากว่า เขาต้องรอรวบรวมนะครับ พอรอรวบรวม เขาต้องใส่กระสอบไว้นะครับ ใส่กระสอบไว้ ทีนี้ไอ้เมล็ดที่ อยู่ในกระสอบมันก็จะเกิดความร้อนนะครับ บ้านผมเขาเรียกว่ามันเมล็ดมันตายนึ่งนะครับ ดูแบบนี้สดครับ แต่พอเราเอาไปเพาะมันจะไม่งอกนะครับ มันจะไม่งอก เพราะมันเกิดร้อนอยู่ในถุงนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่สนใจก็พูดคุยนะครับ แต่ท่านต้องจองล่วงหน้านะครับท่านผมให้ดูลูก พอซูมแล้วมันไม่ชัดนะครับ พอซูมแล้วมันไม่ชัดเท่าไหร่ นะครับ ก็ เอามาฝากนะครับ โอเคครับ ก็สนใจก็ทักทายมาทาง ไลน์นะครับ ทางไลน์ โอเค ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ